กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆก็เช้าวันนี้เนาะก็เป็นเช้าวันที่ 17 นะคะ พี่ๆ 17 ตุลาคมนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องมีพระมาให้พี่ๆได้เลือกชม 1 ชุดเนาะชอบพระรายการไหน อย่าลืมติดต่อมาได้ที่นี่เลยนะคะ 0992107401 เบอร์นี้เป็นเบอร์แอดไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ 2 ช่องทางเลย แต่ว่าถ้าโทรสายด่วนสายตรงเนาะจะเป็น 0620890157 นะคะ พี่ๆก็ช่วงนี้น้องเงียบๆก็เมื่อวานใครเจ็บกันไปบ้างไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีใหม่เสมอสำหรับใครที่มีดวงเฮงดวงปังก็ยินดีด้วยใครที่ปิดพระกับน้องขอบอกเลยว่าเฮงปังทุกท่านแน่นอน พระของน้องนะคะ สวยตรงปกทุกรูปทุกองค์ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทาง รบกวนเน้นย้ำนะคะ พี่ๆเก็บเงินปลายทางรบกวนรับพัสดุน้องด้วยเนาะรับสายพี่ๆไปรษณีย์ด้วยนะคะ ก็วันนี้มีพระมาให้ชม1ชุดค่ะราคาเบาๆเลย หลากหลายรายการนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันทีละรายการนะพี่นะ รายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญนะ รายการนี้เป็นเหรียญค่ะนี่ เดี๋ยว <coughs> เคยเลี่ยมกรอบมาแล้ว เคยเลี่ยมกรอบทองมาแล้วเนาะแต่ว่ารายการนี้เขาแกะกรอบออกไปแล้วค่ะพี่ ปีเก่าปีลึกนะพี่นะ ปีเก่าปีลึกค่ะพี่2467นะคะพี่นี่ผิวสภาพผิวเดิมค่ะพี่ตรงห่วงก็ลักษณะแบบนี้เนาะพี่ชมไม่ชอบดูไว้ใช่นะคะ ชอบรายการไหนทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลย standby รอรับสายพี่ๆอยู่นะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ นี่ เดี๋ยวน้องซูมแป๊บหนึ่ง นี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ชมเลยค่ะพี่นี่ เป็นรูปลักษณะเหรียญเสมาแบบนี้เนาะขอบข้าง มองไม่เห็นเพราะว่าเขาเลี่ยมกรอบมาแล้วนะคะ องค์นี้เคยเลี่ยมทองมาแล้วเนาะก็น้องเปิดแบ่งปันให้ที่800 บาทนะคะ พี่รายการนี้นะขอ800 บาทสภาพสวยเดิมนะคะพี่ ชอบรายการไหนทักมาหาน้องโบบารมีได้เลยเปิดหัวกันเลย รายการแรกน้องเปิดที่800 บาทนะคะ มีหลากหลายราคาเนาะพี่เนาะดูพี่ดูส่องเนี่ยเห็นเส้นเสี้ยนตรงนี้ไหมคะ นี่พี่ดู นี่น้องก็ ซูมไม่เห็นแบบชัดๆเลยเนาะพี่เนาะ นี่ พี่ดูเส้นเสี้ยนที่เหรียญเยอะมากตรงห่วงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆนี่ เปิดเบาๆค่ะ800 บาทรายการแรกเนาะพี่เนาะนี่เส้นเสี้ยนบนเหรียญ ส่องพระต้องส่องมุมลึกมุมอะไรด้วยเนาะพี่เนาะ นี่ ตรงเลข4มีลักษณะแบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวนะ ดู นี่ตรงพอพานมีขีดนะคะ พี่ตรงพอพานมีขีดรายการนี้เปิดที่800บาทเนาะเปิดที่800บาท พอพานมีขีดนะ รายการนี้นะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ นี่ ผิวสภาพสวยเดิมนะ รายการนี้ค่ะ รายการต่อไปค่ะ พี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ EP นี้นะคะ เน้นย้ำ EP ที่230นะ EP ที่230 รายการนี้ค่ะ พี่สภาพผ่านการ สึกมาบ้างแล้วเนาะพี่เนาะนี่พี่ชม จมูกของท่านนะคะ พี่นี่ น้องสองข้างสองลึกสองมุมให้เนาะพี่เนาะอ่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ รายการนี้ค่ะพี่สวยเหมือนกันเนาะนี่ขอบตัดนะคะ ขอบข้าง เป็นลักษณะแบบนี้องค์ที่2นะคะ พี่องค์ที่2มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ที่ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้นะ ตรงห่วงเหมือน <coughs> เนี่ย รายการนี้ค่ะพี่ขอที่500บาทนะคะ พี่ขอ500เนาะพี่เนาะชมไม่ชอบดูไม่ใช่นะคะ มีหลากหลายรายการหลากหลายราคาเนาะพี่เนาะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ500บาทค่ะพี่หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะนี่500รายการที่3ค่ะพี่ต่อไปรายการที่3นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ สภาพผิวเดิมเช่นกันค่ะพี่นี่สภาพตามการเก็บรักษาเลยเนาะพี่เนาะ พี่ชมก่อนนะ นี่เหรียญนี้ค่ะก็มีความแบบขึงขังอยู่นะ แบบปึกๆเลยโอ้ยขอโทษด้วยนะคะ ก็หลวงพ่อคูณนะคะพี่รายการนี้หลวงพ่อคูณเนาะ พี่ชมนะนี่ด้านหน้านะคะ นี่ซูมแบบให้เต็ม ซูมแบบ เห็นเหรียญแบบชัดๆเลยนะพี่สภาพตรงปากก็ผ่านการใช้งานกันมาบ้างแล้วเนาะ ก็อุ้ยขอโทษเอ๊ะมือนี่หลุดตลอดเลย โอ้ย อ่ะ รายการนี้ค่ะพี่ด้านหลังนะคะด้านหลังเป็น ทหารเสือค่ะ ทหารเสือเนาะ สภาพเหรียญก็เก่าค่ะพี่ปีเก่าปีลึกนะ12สิงหาค่ะ2536นะตรงห่วงก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ดูขอบตัดนะ นี่ หลวงพ่อคูณค่ะใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาเก็บอยากเก็บไว้ก็เก็บได้นะคะแต่สภาพผิวเขาก็ตามการเก็บรักษารายการนี้น้องเอาเบาๆค่ะพี่ขอที่400บาทแล้วกันเนาะพี่เนาะหลวงพ่อคูณขอ400บาทนะคะ รวมส่งให้เลยเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะหลวงพ่อเอียนะคะนี่พี่ชมนะมีรอยจานตรงนี้นะเอาหยิบทุกเหรียญกันล่วงทุกเหรียญเหมือนกันเนาะ รายการนี้ค่ะพี่ หลวงพ่อเอียนะคะ มีรอยจานตรงนี้นะ โฟกัสหน่อยจ้า มีรอยจานนี่ตอกรอยจานเป็นรูปอะไร นี่เลยค่ะพี่ นี่ ชมไม่ชอบดูไว้ใช่นะคะพี่นี่ตรงห่วงเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนี่สภาพผิวก็ผิวเดิมค่ะพี่ผิวเดิมเลยนี่ จมูกปากตานะคะเหรียญไม่ได้บวมนะพี่นะเหรียญไม่บวมเนาะนี่อ่ะพี่ชม หลวงพ่อเอียค่ะวัดบ้านด่าน นี่ ขอบตัดนะคะพี่ขอบตัดชัดเจนเลยนะ พี่ชมได้เลยนะจ๊ะรายการนี้น้องเปิดเบาๆค่ะน้องขอที่500บาทแล้วกันน้องพี่เนาะขอ500บาทค่ะปี2519นะคะพี่ปี2519นี่เลย ใครชอบใครรักทักมานะคะก็เช้าวันนี้เป็นเช้าวันพระ น้อง ไม่ได้ไปทำบุญนะวันนี้เพราะว่า ตุเลงลูกไปไม่ได้แต่ว่าก็ถวายน้ำแล้วก็สวดมนต์เดี๋ยววันนี้นะคะมีทำทานด้วยเนาะก็ใครที่มาปิดพระวันนี้น้องขออนุญาตพี่ๆอนุโมทนาบุญมาด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวจะไปปล่อยปลาแล้วก็ทำทานด้วยนะคะก็อนุโมทนาบุญได้เลยปิดพระกับน้องไม่ต้องกลัวนะคะได้ทำบุญด้วยขอบตัดนะคะพี่นี่เป็นขอบแบบนี้ด้วยนะรายการนี้แบ่งปันให้นะ ใครชอบใครรักทักมาได้เลยนะจ๊ะ นี่ช่วงนี้เงียบๆเนาะพี่เนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อัดได้ทุกวันแล้วกันตอนเย็นนะฝากช่องทางไว้ด้วยนะคะตอนเย็นแฟนจะลงเครื่องรางแล้วก็เป็นพระสมเด็จเนาะพี่ๆท่านใดชอบพระรายการไหนก็ทักมาได้ส่วนช่วงเช้ายามเช้าจะมาเจอกับน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะรายการนี้ค่ะพี่หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีรายการนี้ค่ะ นี่ขอบตัดเป็นแบบนี้นะเส้นหยึกเส้นหยักอ่ะพี่ชม เส้นหยึกเส้นหยักเป็นขอบตัดแบบนี้เลยขอบเขาอ่ะ นี่ ด้านหน้าเหรียญนะคะพี่ เป็นแบบนี้นะรายการนี้ค่ะน้องก็เปิดให้เบาๆเช่นกันนะคะรายการนี้น้องขอ600บาทเนาะพี่เนาะ ขอ600บาทนะคะพี่ นี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ใครอยากให้ส่องตรงไหนแจ้งน้องได้เลยนะพี่นะส่องตรงไหนแจ้งน้องได้เลย ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะพี่ๆก็ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์นะทักไลน์น้องมาได้เลย แอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวน้องจะแบบส่งลิงก์ส่งถ้ามีพระสวยๆเดี๋ยวน้องส่งให้ถ้าไม่ชอบก็ตอบกลับมาแต่ถ้าไม่ชอบถ้าชอบก็ตอบกลับมาเนาะพี่เนาะ โทรมาได้เลยนะคะน้อง standby รอรับสายอยู่ ช่วงนี้เป็นคุณแม่ลูกอ่อนเนาะส่งของให้ทุกวันค่ะส่งขนส่งไปรษณีย์นะพี่นะด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะเป็นบูรณะวัดพระธาตุค่ะ วัดพระธาตุ แม่อายจังหวัดเชียงใหม่ รายการนี้ค่ะ นี่เลยสภาพผิวเดิมๆเลยเนาะรายการต่อไปนะคะรายการที่6ค่ะพี่เป็นเหรียญระฆังนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะนี่พี่ชม ดูพี่ชมนะ เป็นเหรียญระฆังนะคะพี่นี่ สภาพผิวเดิมเลยค่ะพี่ทองแดงรมดำแบบนี้เนาะ สภาพผิวเดิมค่ะเนื้อทองแดงนะ รายการนี้ค่ะพี่ชมมีเส้นเสี้ยนบนเหรียญด้วยเนาะจ๊ะ ที่มือนะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนี่ ตรงตัวอักษรนะคะพี่เหรียญไม่บวมนะคะพี่เหรียญไม่บวมนะ รูปหล่อรอยองค์ชัดเจนนะคะนี่ นี่ห่วงไปพร้อมกันเลยนะคะพี่ห่วงเหมือนกันเลยนี่มาคู่ตัวเลยนะพี่นะรายการนี้ค่ะพี่นี่สวยเดิมค่ะ สวยเดิมน้องเปิดอยู่ที่700 บาทค่ะพี่2537นะคะ700 บาทนะพี่นะรายการนี้น้องขอ700 บาทเนาะพี่เนาะ วิทยุสมัครเล่นนะคะพี่ก็เผื่อใครชอบใครรักทักมาได้ราคาต่อรองได้เราคุยกันได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะพี่ๆก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะพี่เนาะแฟนน้องอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ส่องพระ เก่งมากเลยจริงๆ <laughs> ก็บางรูปบางองค์เนาะได้มาก็แบ่งปันให้พี่ๆไป นี่ แนะนำกันได้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะ เนาะพี่เนาะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญเช่นกันนะคะวันนี้มีเหรียญมาหลากหลายรายการเลยพี่ก็เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะวัดสวนขันนะรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งค่ะ พี่ดู ขอบเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตรงห่วงนะคะเป็นแบบนี้ รายการนี้ค่ะพี่น้องขอ500 บาทเนาะพี่เนาะขอ500 บาทนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นบล็อกเหมือนแบบนั่นไม่ตรงและไม่สุดนะ แต่ห่วงตรงนะพี่นะพี่ห่วงตรงห่วงตรงดู รายการนี้เปิดให้เบาๆค่ะ500 บาทใบหูยานยาวแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะใบหูยานยาวมีตะบุ่มตะบ่ำที่เหรียญแบบนี้เลยชมไม่ชอบดูไม่ใช่พิจารณาด้วยตัวพี่ๆเนาะเปิดที่500 บาทค่ะรายการนี้นะรุ่นหนึ่งนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญ พระพุทธโสธรนะ รายการนี้ค่ะพี่นี่2460นะคะ เมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ ฉะเชิงเทราน้องไปกราบมาแล้วมีโอกาสไปกราบมาแล้วตอนนี้โอ้โหเจริญมากเลยนะคะตอนนั้นไปเด็กๆแล้วป้าพาไปแบบ เด็กมากเลยตอนนั้น แบบเขาถวายไข่กันเยอะมากเลยนะรายการนี้จ้ะพี่จ๋าน้องเปิดแบ่งปันให้ที่600 บาทเช่นกันเนาะถ้าชอบรายการนี้นะคะทักแชทมาได้เลยได้ที่ 0992107401 ค่ะเบอร์ 0620890157 สามารถโทรได้แอดไลน์ได้เช่นกันเนาะพี่เนาะ แต่ว่าเบอร์ 099 จะเป็นไลน์หลักนะคะพี่ๆ รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญโล่แบบนี้เนาะขอบบางแบบนี้เลยพี่ รายการต่อไปนะคะ วันนี้มีหลวงปู่หมุนมา2องค์เนาะพี่เนาะเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะพี่เนื้อ ทองแดงรมดำแบบนี้เลยนะพี่นะมีรูปประคำที่นี้แล้วก็มีรอยจาน เนี่ยเนื้อทองแดงแบบเนี้ยอ่ะพี่ชมเนี่ยขอบข้างเป็นทองแดงแบบนี้เลย ตรงขอบนะคะไม่ได้ลนไม่รมดำเนาะนี่อ่ะพี่ชมนี่เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้ตอกโค้ดชัดเจนค่ะพี่3651ค่ะ3651นะ รายการนี้ค่ะเป็นห่วงตันนะคะพี่รายการนี้เป็นห่วงตันน้องขอเปิดที่700 บาทนะคะพี่รายการนี้ขอ700เนาะพี่เนาะหลวงปู่หมุนนะคะสวยมากมีโค้ดตอกชัดเจนนะคะน้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดเราคุยกันได้รับหลายองค์เราต่อรองมาได้เลย เนาะพี่เนาะรายการนี้นะคะหลวงปู่หมุนนะ นี่ ใบหน้านี่ลอยนูนขึ้นมาแบบนี้เลยพี่ เล่นแสงแบบนี้เลยนะอ่ะ หลวงปู่หมุนค่ะใครเป็นสายหลวงปู่หมุนอีกองค์นึงนี่สวยมากเลยนะคะพี่นี่ เป็นมังกรปีนี้ปีมังกรนะคะ ปีมังกรปีมังกร นี่ขอบตัด ขอบเป็นแบบนี้นะพี่นะด้านหลังค่ะ เป็นยันแบบนี้ค่ะวัดบ้านจานรายการนี้น้องเปิดที่700 บาทเช่นกันนะคะพี่ๆสวยมากหลวงปู่หมุนนะหลวงปู่หมุนค่ะพี่ชม ก่อน น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะมีพระไม้พี่ๆได้ชมทุกวันอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะพี่นะ สายเครื่องรางมาเจอกันตอนเย็นนะคะส่วนยามเช้าก็มีหลากหลายรายการนะพี่เนาะ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นเหรียญหยดน้ำแบบนี้ค่ะพระครูกิตติสารคุณนะคะพี่นี่ เช้าวันนี้ใครไปทำบุญอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะพี่ๆส่วนน้องน่าจะต้องทำทานนะคะแล้วก็ถวายน้ำพระปกติที่บ้านเนาะพี่เนาะตำบลยางคำค่ะรายการนี้นะคะอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะห่วงเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะห่วงเป็นลักษณะแบบนี้อะวัดสวรรค์คงคารามน้องเปิดเบาๆค่ะพี่น้องขอที่500 บาทแล้วกันเนาะรายการนี้ขอ500 บาทนี่เหรียญไม่ได้บวมนะคะเป็นแบบนี้เลย สภาพผิวเดิมๆสวยเดิมเลยนะพี่นะ แท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาด้วยตัวท่านนะคะพี่สามารถดูตำหนิขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้ถูกใจแล้วค่อยรับเนาะพี่เนาะถูกใจแล้วค่อยรับกันนะถ้าไม่รับไม่เป็นไรนะคะไม่ว่ากัน แต่ถ้า F แล้วไม่สะดวกโอนไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางอันนี้ไม่ต้อง F เล่นนะพี่นะเพราะว่าทุกครั้งที่ส่งของมีค่าใช้จ่ายนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นแผ่น เขาเรียกว่าอะไรนะ น้องเรียกไม่ถูกมันติดอยู่ที่ปากเขาเรียก หลวงพ่อรวยเป็น <laughs> เขาเรียกอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก รายการนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะพี่59ค่ะ ลงยาสีน้ำเงินแดง แบบนี้เลย ชอบหลุดมือมากเลยมือเนี่ยไม่มีเอ็นเลย นี่ค่ะพี่95นะคะนี่ตอก95แบบนี้เลย รายการนี้ค่ะพี่นี่ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ โอ้โห369ทำไมเราไม่เจอกันเมื่อวาน หวยมันออกอะไรนะ962เศร้า96 962อ๋อหัวออก962อ๋อนี่มัน369โอเคไม่เป็นไร <laughs> รายการนี้ค่ะพี่น้องเปิดเบาๆเนาะขอที่600บาทนะคะพี่ขอ600บาทเนาะเป็น เอาไปเลี่ยมกรอบของคอได้เลยนะคะเลี่ยมกรอบของคอได้เลยเนาะนี่ มีตอกเนี่ยนะคะมีตอกรูปดาว พระแท้ดูง่ายค่ะพี่พี่ชมนะ นี่มีตอกรูปดาวแล้ว95นะคะ มีตอกเลยชัดเจนรายการนี้ค่ะแบ่งปันให้ใครชอบใครรักใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ทักมาได้เลยนะพี่รายการนี้นะ นี่ หลวงพ่อรวยค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ เป็นรูปหล่อรอยองค์ค่ะหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์อุ้มบาทนะคะพี่รายการนี้นะมีองค์เดียวนะคะน้องเปิดที่ แบ่งปันให้เลย ขอ700บาทละกันขอ700ละกันเนาะวันนี้วันพระวันนี้วันดีนะคะ ไม่พูดปดมดเท็จนะน้องถือศีล5นะอันนี้คือเรื่องจริงเลย สวดมนต์ทุกวันจริงๆ <laughs> รายการนี้ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะอยู่บางคลานเช่นกันนะอยู่วัดท่าเสาค่ะพี่เป็นรูปหล่อรอยองค์หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟเผื่อใครชอบใครถูกตาต้องใจอยากมีเก็บเช่าบูชาไว้สักองค์เนาะบอกเลยช่วงนี้เก็บอะไรได้เก็บค่ะพี่สะสมเครื่องรางพระ มีมูลค่าทุกองค์วันไหนที่ปังขึ้นมายินดีด้วยค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินหน้ายักษ์แบบนี้เลยรายการนี้ออกวัดท้ายน้ำนะคะพี่รายการนี้สร้างน้อยมากเลยไม่ประมาณ500องค์นะคะพี่ รายการนี้นะเปิดให้เบาๆเลยเปิดให้เบาๆเลย ชมก่อนชมก่อนพี่ชม หลวงพ่อเงินพิมพ์หน้ายักษ์ค่ะออกวัดท้ายน้ำนะเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลย มีรอยตะไบชัดเจนค่ะพี่สวยมาก ดู ออกวัดท้ายน้ำนะคะพี่รายการนี้เนาะออกวัดท้ายน้ำค่ะ สร้างน้อยมากมีรอยยันจานยันใต้ก้นเป็นแบบนี้นะพี่นะนี่ หน้ายักษ์ค่ะพิมพ์หน้ายักษ์รายการนี้น้องเปิดที่900 บาทเนาะพี่เนาะ900 บาทค่ะพี่ ใครไวใครได้นะคะพี่พิมพ์หน้ายักษ์ไม่ได้มีมาให้ชมบ่อยๆนะพี่นะ หายากค่ะพี่ เก็บไว้บูชาสักองค์เนาะพี่เนาะ นี่ รายการนี้พี่ชม สภาพผิวเดิมๆเช่นกันนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นจอบหลวงพ่อเงิน เช่นกันนะคะอันนี้ เป็นกระไหล่ทองค่ะพี่ชุบทองแบบนี้เลย สวยมากค่ะพี่2555นะคะมีรอยตอกรอยจานตรงนี้นะมีรอยตอกรอยจานตรงนี้นี่ พี่ชม รายการนี้ค่ะพี่น้องเปิดขอราคาเบาๆเนาะจอบรายการนี้เนาะขอเปิดที่ 1,100 บาทนะคะพี่ 1,100 บาทนะรายการนี้ค่ะ นี่ 1,100 บาทนะพี่นะ สวยมากเลยพี่รายการนี้ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้เลยนี่ รายการนี้ค่ะพี่น้องขอที่250 บาทค่ะ250 บาทเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะเนื้อหาแบบเป็นเหมือนเนื้อเปลือกหอยเก่าๆเดิมๆสภาพแบบนี้เลยน้องขอเปิดที่500 บาทนะคะพี่ๆขอเปิดที่500 บาทเนาะพี่เนาะราคาถ้าชอบถูกใจต่อรองได้เลยนะพี่นะต่อรองได้เลย รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นสมเด็จเนาะสมเด็จขนาดเล็กๆนะคะ ด้านหลังเป็นรอยยันจานแบบนี้เลยรอยยันเนาะ ก็นี่ ขนาดเล็กน่ารักค่ะพี่นี่เลย รายการนี้ค่ะขอ300 บาทเนาะพี่เนาะ300 บาท นี่เลยพี่ชมนะ เนื้อหาแบบนี้เลย300 บาทขนาดเขาจะอยู่ประมาณแบบเดี๋ยวน้องขอวัดแป๊บหนึ่งนะ2ขนาดเขาอยู่เกือบ1 นิ้วอะค่ะพี่เกือบ1 นิ้วนะคะ ความสูงนะเกือบ1 นิ้วเลยรายการนี้ขอ300แล้วกันเนาะพี่เนาะเผื่อใครชอบใครรักทักมาได้เอาไปเรียมให้นกให้ลูกให้หลานใส่ได้เลยนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเนื้อชินตะกั่วเป็นพระโบราณแบบนี้ รายการนี้ค่ะพี่ นี่ ก้นบีบีแบบนี้อะเอา300แล้วกันพี่ขอ300นะรายการนี้นะ เผื่อใครอยากเก็บอยากเช่าบูชาขอ300บาทนะจ๊ะ รายการนี้นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระแบบนี้ เป็นพระโบราณนะคะพี่ๆ นี่เลย รายการนี้ค่ะน้องเปิดที่300บาทเช่นกันนะคะพี่ๆก็ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะใครไวใครได้เนาะ ใครชอบใครรักทักมาได้ค่ะแคปรูปภาพแล้วทักมาเลย เป็นพระหล่อโบราณวันนี้แบ่งปันให้นะคะวันนี้ต้องเฮงๆปังๆรวยๆนะวันนี้วันพระเนาะพี่เนาะพระใหญ่ด้วยนะคะพี่ๆตักบาตรข้าวต้มนะรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณโนค่ะท้าวเวสสุวรรณโนเป็นเนื้อผงแบบนี้เนาะเป็นเนื้อผงค่ะด้านหลังเป็นยัน5นะคะก็ เก่าค่ะพี่รายการนี้เนาะ ท้าวเวสสุวรรณรายการนี้นะคะพี่เผื่อใครชมใครชอบใครรักก็ใครเป็นสายท้าวเวสเนาะ นี่อยากมีเช่าไว้บูชาติดตัวสักองค์หนึ่งก็สามารถทักมาได้รายการนี้น้องขอเปิดที่300บาทนะคะ300บาทแบ่งปันให้กับพี่ๆเบาๆเลยเนาะพี่เนาะราคานี้ทักมาหาน้องโบได้เลยรีบทักรีบโทรมานะพี่นะก็สแตนบายรอรับสายพี่ๆอยู่นะคะก็สำหรับวันนี้เนาะมีพระมาให้เลือกชม1ชุดเผื่อพี่ๆชอบพระรายการไหนทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้ EP นี้ EP ที่230ค่ะพี่ยามเช้าจิบแฟแรพระไปกับน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะชอบพระรายการไหนรีบทักรีบโทรกันมาได้เลยเนาะพี่เนาะช่วงเย็นนะคะจะมี รายการของพระสมเด็จและพระเครื่องรางหลากหลายรายการเลยนะพี่นะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ๆช่วงเย็นจะเป็นแฟนลงเนาะ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ